สวัสดีครับ พบกับผมไพศาลนะครับ กับช่องริมหน้าต่างนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับสิทธิประกันสังคมนะครับ เป็นเรื่องใกล้ตัวของเพื่อนๆที่ทำงานประจำส่วนใหญ่นะ ผมก็เป็นคนที่ทำงานประจำนะครับ ก็ว่างๆก็จะหาสิทธิ์ หรือว่าหาเวลาอ่านสิทธิ์อะไรที่เรา ไม่ค่อยได้สนใจมันเนาะ บางที อย่างสิทธิ์การทันตกรรมเนี่ย ผมจ่ายประกันสังคมมาปีนี้ปีที่ สิบสอง สิบสาม แล้วเนี่ย ผมใช้ไป ไม่ถึงครึ่งนะครับ บางทีมันลืมนะครับ ก็หลายๆคนก็ ไม่อยากให้เพื่อนๆต้องเสียสิทธิ์หลายๆอย่างนะ ก็จะพยายาม ช่วงนี้ก็จะพยายาม มา เล่า เกี่ยวกับสิทธิประกันสังคม เนื้อเนื้อหาเนี่ยก็มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ บางคนอาจจะไม่ได้ว่างค้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพยายามหยิบขึ้นมาเล่าให้ฟัง ก็ไม่ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดยังไงเหมือนกันบ้างนะ แต่ก็คือจะพยายาม หาจากเว็บไซต์ของประกันสังคมนี่แหละนะครับ ที่เขามีข่าวข่าวอะไรบ้างประกาศมาหรือว่า เป็นข้อกำหนดเป็นสิทธิ์ทั่วไปนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของ เจ็บป่วยก่อนแล้วกันนะครับ เรารู้ใช่ไหมครับว่าสิทธิประกันสังคมเราเนี่ยที่เราจ่ายกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนเนี่ย ก็ ดูแลเราตั้งแต่ป่วยตายนะครับ ได้รับอุบัติเหตุนะครับ มีเรื่องของบุตรด้วยสำหรับผู้หญิงนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก มีสงเคราะห์บุตร มี เสียชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือสิทธิประกันสังคมค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ เราจะเอามาคุยทีละเรื่องเนาะ อย่างวันนี้เป็นเรื่องของการ มีเรื่องของเจ็บป่วยแล้วกันนะครับ เจ็บป่วยเนี่ย เอาเป็นว่าคุณจะได้รับสิทธิ์ในเรื่องของการเจ็บป่วยเนี่ย คุณจะสิทธิ์นี้จะเกิดเนี่ยไม่ใช่ว่าจ่ายครั้งแรก สมมุติว่าจบมาทำงานใหม่ครั้งแรกเลยจ่าย จ่ายประกันสังคมเลยเนี่ยเดือนแรกเลยเนี่ย คุณยังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ถ้าตามเงื่อนไขของประกันสังคมเนี่ย ต้องจ่ายสามเดือน เขาเขียนไว้ว่าต้องจ่ายสามเดือนในสิบห้าเดือนนะครับ ก่อนการบาดเจ็บ ยกตัวอย่างถ้าเพิ่งจบมาทำงานใหม่เลยจ่ายเดือนแรกสิทธิ์นี้ยังไม่เกิดนะครับ ต้องจ่ายไปสามเดือน สิทธิ์ถึงจะเกิดนะครับ หรือถ้าทำงานไปสักระยะหนึ่ง สมมุติว่าทำงานไปแปดเดือนนะครับ ลาออกนะครับ ไปทำธุรกิจหรือว่าไปทำอะไรที่ไม่ได้อยู่ใน ในประกันสังคมสัก สามสี่ เดือนนะครับ คุณจ่ายประกันสังคมมาแปดเดือนแล้วนะครับ แล้วก็ ออกลาออกไปทำงานอิสระไม่ได้จ่ายประกันสังคม ตีซะว่าห้าเดือนเนาะห้าเดือนนะครับ แล้ว ไม่ไหวกลับมาทำงานประจำอีก สองเดือนเริ่มจ่ายประกันสังคมนะครับ เมื่อกี้แปดบวกห้านะครับเป็นสิบสาม แล้วก็บวกอีกสองเดือนเนี่ยเป็นสิบห้า สิบห้าเดือนเนี่ยเราจ่าย เราจ่ายประกันสังคมไปสิบเดือน แต่ว่าเรามาป่วยเดือนที่สิบหกเนี่ยเขาก็จะดูย้อนไปสิบห้าเดือนนะครับถ้าเราจ่ายเกินสามเดือนหรือสามเดือนนะครับเราได้สิทธิประกันสังคมอยู่นะหรือว่ายกตัวอย่างเช่นทำงานมาห้าเดือนจ่ายประกันสังคมมา ห้าหก เดือนละหกเดือนแล้วกันนะครับลาออกไป ทำส่วนตัวนะครับ สามเดือนนะครับ แล้วเกิดอาการเจ็บป่วยนะครับ สิทธิประกันสังคมเนี่ยเขาก็ดูว่า ย้อนหลังไปสิบห้าเดือนก่อนหน้าที่คุณจะป่วยเนี่ยคุณจ่ายประกันสังคมสามเดือนไหมถ้าจ่ายสามเดือนเนี่ยคุณก็ได้สิทธิประกันสังคมอยู่นะครับคือบางทีเนี่ยออก ออกจากงานประจำไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าสิทธิ์มันจะขาดเลยนะครับ มันยังมันยังดูแลเราอยู่นะเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับ ทำงานเนี่ย ก็คือถ้าประกันสังคม เขาดูย้อนวันที่คุณเข้าไปรักษาย้อนกลับมาสิบห้าเดือนนะครับ คุณจ่ายประกันสังคมครบสามเดือนหรือว่าไม่ต้องต่อเนื่องด้วยนะ คือ ย้อนกลับไปสิบห้าเดือนเจอว่าจ่ายสองเดือนแรกแล้วที่เหลือไม่จ่ายมาเลยแล้วก็แล้วก็กลับมาทำงานประจำได้เดือนหนึ่งเขาจ่ายประกันสังคมให้เดือนหนึ่ง รวมแล้วสามเดือนหัวท้ายอย่างเงี้ยนะครับหัวสองเดือนท้ายหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยก็ยังได้สิทธิประกันสังคมตามเงื่อนไขสามในสิบห้าเดือนนะก่อนวันที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์เรื่องของการป่วยที่เกิดสิทธิ์ได้นะครับ แล้วคราวนี้ ไอ้สิทธิประกันสังคมเนี่ยเจ็บป่วยเนี่ยสถานพยาบาลเงื่อนไขยังไงนะครับมันเยอะเดี๋ยวค่อยไปดูกันแต่ว่ามาดูสิบสามโรคที่มันยกเว้นนะครับที่ไม่อยู่ในสิทธิ์นะที่คุณจะไม่ได้รับ ออยู่ในสิทธิ์ของประกันสังคมนะครับข้อมูลนี้ผมไม่รู้ว่ามีเปลี่ยนแปลงหรือยังนะครับแต่ว่ามันยังอยู่ในเว็บไซต์ของ สำนัก ประกันสังคมนะครับ เขาโพสต์ไปเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ เรื่องการบริการ โรคที่ โรคและบริการที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับบริการทางการแพทย์นะครับเขาวงเล็บไว้ว่ากลุ่มสิบสามโรคยกเว้นนะครับ ดังนี้นะครับหนึ่งก็คือโรคหรือการประสบอันตรายอันเนื่องจากการใช้สารเสพติดตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดนะครับ อันนี้ไม่อยู่ในเงื่อนไขเนาะข้อที่สองก็คือเรื่องของการบำบัดทดแทนไตนะครับกรณีไตวายเรื้อรัง อันนี้ก็คือไม่รวมแต่ยกเว้นกรณีที่เป็นระยะสุดท้ายแล้วนะครับให้มีสิทธิ์ในการบริการทางการแพทย์โดยการบำบัด ทดแทนไตนะครับผมเข้าใจว่าเป็นการฟอกไตนะ ก็คือถ้าเป็นระยะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเขาวินิจฉัยแล้วให้เป็นระยะสุดท้ายเนี่ยคุณคุณทำได้นะครับแต่ว่าถ้า ถ้ายังไม่ใช่เนี่ยมันไม่อยู่เนาะไม่อยู่ในเงื่อนไขนะครับ อ่า ข้อที่สามนะครับการกระทำการใดๆเพื่อความสวยงามโดยไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์นะ สี่นะครับก็คือการรักษาที่ยังอยู่ในระหว่างการค้นคว้าทดลองอันนี้ไม่รวมนะครับ ห้าการรักษาภาวะมีบุตรยาก นะหกการตรวจเนื้อเยื่อเพื่อการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะนะครับอันนี้ยกเว้นการตรวจ เนื้อเยื่อเพื่อการปลูกถ่ายอวัยวะหรือ เซลล์ต้นกำเนิดนะครับตามหลักเซลล์ต้นกำเนิดนี้เข้าใจว่าเป็นสเต็มเซลล์เนาะตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่คณะกรรมการแพทย์กำหนดนะครับ <coughs> ขอโทษครับข้อที่เจ็ดนะครับก็คือการตรวจใดๆที่เกินกว่าความจำเป็นในการรักษาโรคนั้น เนาะข้อที่แปดนะครับการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะอันนี้ไม่รวมนะครับแต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่ สองถึงสาม ข้อนะครับ อันนี้มีเรื่องของการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดนะครับ การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะกระจกตานี้นะครับเป็นข้อยกเว้นอยู่ก็คือน่าจะรวมนะ การปลูกถ่ายตับปลูกถ่ายปอดปลูกถ่ายหัวใจนะครับ รวมถึงการปลูกถ่ายเกินกว่าหนึ่งอวัยวะขึ้นไปนะ ข้อที่เก้านะครับก็คือการเปลี่ยนเพศข้อที่สิบการผสมเทียม ข้อที่สิบเอ็ดการบริการระหว่างรักษาตัวแบบพักฟื้น ข้อที่สิบสองนะครับ การ ทันตกรรมนะครับยกเว้นนะครับการถอนฟันการอุดฟันการขูดหินปูนการผ่าฟันคุดอันนี้ก็คือเขาครอบคลุมนะครับแต่ว่าจะได้ จะจ่ายให้ตามจริงนะครับหรือว่าแต่ก็ไม่เกินเก้าร้อยบาทต่อปีนะครับ อันนี้ กรณีที่ใส่ฟันเทียมชนะเอ่อขอโทษครับชนิดถอดได้เนี่ยได้รับสิทธิทางการแพทย์เท่าที่จ่ายจริงนะครับไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย ถึง สี่พันสี่ร้อย บาท ภายในระยะเวลาห้าปีนะครับและข้อที่สิบสามข้อสุดท้ายนะครับเรื่องของแว่นตา ทั้งหมดสิบสามข้อนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ประกันสังคมไม่จ่ายให้นะครับผม ก็ ไปศึกษากันได้เพิ่มเติมนะครับจากเว็บไซต์ของ สำนักงานประกันสังคมนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่มี เวลาว่างแล้วก็อยากรู้เรื่องไหนเป็นพิเศษลองพิมพ์มาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับถ้ามันเป็นประโยชน์ผมก็จะ ไปหา มาตอบให้นะครับมาผมก็จะได้ความรู้ไปด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็จะ ได้ฟังไปด้วยกันนะครับ ก็ เป็นชีวิตลูกจ้างมืออาชีพเหมือนกันนะครับ ก็สิทธิประกันสังคมจ่ายทุกเดือน เราก็อยากจะให้ทุกคนรักษาสิทธิ์กันนะครับ เช่นการว่างงานก็มีนะครับ การว่างงาน การทุพพลภาพหรือว่าทำงานไม่ได้ต้องหยุดงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีเรื่องของการจ่ายชดเชยนะครับ อันนี้ ก็อยากให้ทุกคนรักษาสิทธิ์กันนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ สิทธิทันตกรรมนะครับ เอ่อ พูดไปจะ น่ากระอายนะครับ สิบสาม ปีจ่ายประกันสังคมมาก็เพิ่งใช้ไปแค่สองครั้งนะครับ มันก็เลยเออเนาะ บางทีเราก็หลงหลงลืมลืมนะครับ ไม่ได้ใช้ สิทธิ์ของเรานะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเพื่อนๆ มีคำถามนะครับ อยากรู้อะไรก็ลองพิมพ์เข้ามาครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ลอง กดไลค์กดติดตามได้นะครับ เจอกันคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ